ขยายเป็น5ห้อง เพราะว่าณวันนี้เด็กป.1 145 คน กว่าจะเปิดเทอมอาจจะถึง150เป็นไปไม่ได้ที่เด็กป.1 จะห้องละ30กว่า40เพราะถ้าขนาดนั้น เด็กอ่านหนังสือไม่ออกคือปัญหาใหญ่ แล้วถ้าเด็กเยอะๆเนี่ยครูจะไปเก็บให้ทุกคนได้เหมือนกันหมด มันจะยาก มันจะไม่เหมือนชั้นโต ชั้นโตมันผ่านการเรียนมาละ เพราะนั้นป.1 ก็จะลำบากกว่าทุกห้องอยู่ คำว่าลำบากก็คือเด็กมันเยอะ เด็กใหม่ เมื่อกี้ก็คุยประชุมกันในหัวหน้างานอยู่ว่าเรามีเด็กเก่า 88 คน มีเด็กใหม่ 57 คนนะปัจจุบัน เด็กใหม่เราไม่รู้เลยว่าพื้นฐานเขาเป็นยังไง มาจากโรงเรียนที่อาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ เราย้ายมาเข้าป.1 กับเรา เพราะนั้นมันจะมีความต่างเยอะมากเด็กป.1 ปีนี้ เด็กเก่าเราเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่า 88 คนเนี่ย หลุดไม่ถึง 5 คน คำว่าหลุดหมายถึงว่าที่มันจะยังไม่ได้จริงๆ นอกนั้นผมเชื่อมือทีมอนุบาล3 เพราะผมก็เดินไปดูทุกห้องเวลาเขาจัดการ แม้กระทั่งวันสุดท้ายที่เห็นภาพของเด็กอนุบาล3 คือวันที่เขาไปรับเกียรติบัตร เป็นปีแรกที่ผมย้ายมาที่เด็กอนุบาล3รับเกียรติบัตรแบบสง่างาม
ค่ะ
เรียบร้อยพร้อม เพราะนั้นเด็กเรา 88 คนผมเชื่อว่าเด็กกลุ่มนี้โอเคได้ แต่อีก 57 คนเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออก <laughs> มันมาจากหลายหมู่บ้านจากหลายที่มันจะเป็นยังไง เป็นไปได้ว่าเราอาจจะจัดเด็กใหม่ไปแยกไปอยู่ห้องเฉพาะเด็กใหม่ เราจะไม่เอาเข้ามาคละกันป.1 อันนี้ผมยัง
เป็นจะเป็นห้าห้องเหรอคะ
รอดูก่อน
อ๋อ
แต่
ความเป็นไปได้สูง
ทิศทางน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
น่าจะเป็น5ห้อง เพราะว่าผมว่ายังไงมันก็ถึง150
ค่ะ
ถ้า150ก็ห้องละ30คน พอห้องละ30คน วิชาภาษาอังกฤษก็อาจจะต้องมากกว่าเพื่อนสักหน่อย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ก็คือจะเป็น21ชั่วโมง
ค่ะ
ต่อสัปดาห์ ก็คือ 21ไหมไม่ใช่
4 5 20
มันอาจจะมีเป็นคือจริงๆอาจจะไม่อาจจะใช้4ชั่วโมง อีก1ชั่วโมงอาจจะยกไปให้ครูประจำชั้นประมาณนี้ แต่ละห้องก็จะใช้ประมาณ4ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อที่จะถ้าเป็น5ชั่วโมงก็จะเป็น25มันจะหนักเกิน อาจจะใช้วิธีการนี้
ค่ะก็พอใจแล้วค่ะพอที่ได้เปลี่ยนมาอยู่กับเด็กเล็กค่ะ
ได้ยินอย่างนี้ก็สบายใจ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรกลัวเครียด
อ๋อไม่เครียดค่ะมีเท่านี้หรือเปล่าคะ
มีแค่นี้